สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง It's Bow ใช่โบเองนะจ๊ะ วันนี้นะคะทุกคนโบก็ ตากล้องโบไม่อยู่ ตากล้องไม่ว่างนะคะ ทุกคนโบก็เลยต้องมาเป็นรับบทเป็นตากล้องเองนะคะ ทุกคนวันนี้ก็โบจะพาทุกคนไปรีวิวคาเฟ่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้โบไม่ได้มาคนเดียว โบมากับเมอา
It's เมค่ะ
ไม่ใช่เมอาคุณเป็นใครคะ
เมอาไงเมอาคนเดิมคนเดิมหายไปไหน
ไม่ใช่เหรอโบว่าไม่ใช่ วันนี้ก็อยู่กับคุณ พี่เมย์เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนได้เพื่อนๆอาจจะจำได้ แต่ว่าอาจจะแบบแปลกตานิดนึงเพราะว่าพี่เมย์ตัดผมเนาะเพราะว่าตอนที่มาถ่ายคลิปกับโบช่วงอู้นานแล้วเนาะที่เราถ่ายคลิปด้วยกัน
ตัดผม หลายเดือนไหม
ตอนนั้นก็จะเป็นผมยาวแล้วก็เป็นผมปะบ่าอันนี้พี่เมย์ก็เปลี่ยนลุคแล้วนะคะ
เออ
เขาอยากดูเด็กอะทุกคน
ดูเด็กปะล่ะ
แล้ววันนี้เราจะไปรีวิวร้านคาเฟ่ใช่ไหม
ใช่แถวรัชดาตรงนี้เนาะ
แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ขึ้นรถเราจะ
เดิ
เดินไป
น ออกกำลังกาย
สำหรับส่วนจะเป็นร้านไหนนั้นเดี๋ยวตามโบกับเมย์ไปเลยค่ะทุกคนไปจ้า
เธอลองดูดล่างแล้วหลอดยกหลอดขึ้นอ่ะ เนี่ยลองดูดแบบเนี้ย ทำไม
จริงเหรอ เราสองคนอ่ะจะมาคนละสาย เมย์จะเป็นสายกาแฟ
สายแตก
ขอแคปชั่นเกี่ยวกับร่มหน่อยค่ะ ร่มหนึ่งคัน
สำหรับเราร้อน
ร่มหนึ่งคันกระจายเงาไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เธอไม่เหงาแล้ว
ต้องถ่ายรูปเหมือนยาย่าด้วย
อย่าเลยอ่ะจริง
ถ่ายออกมาแล้วไปยาฆ่าย่า
ๆเดินไปก็แอบกลัวรถเหมือนกันนะเนี่ยโบ
ใช่ ทุกคนโบจะบอกว่าแถวรัชดาร้านพวกที่เป็นแบบว่าร้านน้ำอะไรอย่างเงี้ยพวกชาไข่มุกเครื่องดื่ม
เออเครื่องดื่มชาอะไรเงี้ยเยอะมาก
คือร้านเยอะมากอะ แต่ว่าร้านเนี้ยเป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่เนาะที่เราจะไปอะ
ใช่ โบบอกเราว่าเพิ่งเปิดมิถุนาไหม
มันเขาเพิ่งเปิด ประมาณนั้นเราก็ไม่ค่อยแน่ใจอะเพราะว่าตอนแรกอะเขาจะเปิดแล้ว
เออ
แต่ว่ามันติดช่วงโควิด
ใช่ โควิด ตอนนั้นน่ะเสียดายมากเพราะว่าเราจะต้องกลับโคราช
เสียดายใช่ ใช่นี่เมย์เพิ่งมาจากโคราชนะทุกคนคือจะมาช่วยโบถ่ายคลิปเลยอะ
ใช่แล้ว มาหารายได้กับโบขอโบกิน
<laughs> นิสัย ก็นี่ไงตากล้องโบไม่อยู่ไงโบก็ต้องหาเพื่อนมาใช่ปะล่ะ
ใช่แล้ว ตาบ้องเอ้ยตากล้องตาบ้องเฉยเลย ตากล้องไปทำงานลาดใช่ไหม
ทางงานลากงานหลวง
งานละเอองานละ
ภารกิจอันใหญ่หลวง
ใช่อันนั้นผู้สนับสนุนเป็นทางการเลยนะน่ะ
ทางการ
อะไรคะนึกว่าร้านนี้ เห็นน่ารักเชียว อ๋อนั่นไงป้ายถึงแล้วถึงแล้วใกล้มากทุกคน
จะเป็นร้านนี้
ใช่แล้ว
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราสองคนก็เข้ามาในร้านแล้ว
เข้ามา
แล้วก็มาสั่งขนมแล้วก็เครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นการ
ใช่แล้ว มาชิมตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ชิม <laughs> คือยังไม่ได้กินข้าวใช่ปะเออ
อยากกาแฟใช่ อันนี้ของเราอันนี้เรากินเอสเปรสโซ่เย็น
เออเมย์กินเป็นอะไรอ่ะ
เอสเปรสโซ่เย็น หวานน้อยช่วงนี้ healthy เนาะ
healthy จ้ะ แล้วนี่ไม่สั่งหวานน้อยให้เราปะ
ใช่ของโบเป็น choco mint ดูสิ สีมิ้นท์กับสี choco สวยมากเลย
เออชิมเลย
สำหรับเรากาแฟอร่อยนะเธอลองดูดลากแล้วหลอดยกหลอดขึ้นอ่ะ เป็นไง เนี่ยลองดูดแบบเนี้ย ทำไม
จริงเหรอ
อยากรู้อ่ะ มันจะได้
เป็นมิ้นท์เย็นๆ
เออ
เป็นมิ้นท์เย็นๆแล้วก็ ถ้าช็อกโกแลตอร่อยนะคะทุกคน
แม่เขาลองชิมหน่อย
เออ
ให้เราคนให้หมดเลยใช่ปะ
เอาดิ
หรือเธออยากกินแบบนี้
ยังไงก็ได้
ดูทำหน้าดิ อืม
แต่ว่าเราสองคนอ่ะจะมาคนละสายเออ เมย์จะเป็นสายกาแฟ
สายแปด
สายละสาย
แปด
สายแปดยกล้อไม่เมย์อาจจะชอบกิน เป็นกาแฟมากกว่าเออแล้วก็จะแบบกาแฟเข้มๆอ่ะทุกคนแล้วก็ต้องหวานน้อยแล้วก็ต้องน้อยมาก
กาแฟ ใช่ เออเข้มจริง กินอย่างนั้นอ่ะ
ๆขนมเราสั่งเป็นอะไร
นู นูเทลล่ากล้วย
ตอนแรกตั้งใจมากอันนี้เราไม่ได้รู้เราไม่ได้ดูข้อมูลด้วยแหละว่าเพราะว่าร้านเพราะว่าดูในเพจร้านใช่ไหมเขาจะมีไอ้นี่อะไรนะที่เราดูมา
ใช่ อะไรนะทาร์ตชีสเอ้ยชีสไหม
ชีสเค้ก ชีสเค้กหน้าไหม้แต่ว่าเป็นมินิมินิอ่ะน่ารักอ่ะทุกคน
เออเป็น แล้วก็สตรอเบอรี่
อืมตอนแรกว่าจะมากินอันนั้นตั้งใจมากแล้วก็มีบราวนี่แต่ว่าร้านไม่ได้ทำคือเขาไม่ได้ทำทุกวันเนาะ
แล้วก็จะมีบราวนี่ ใช่
เออ
แล้วแต่
ก็เลยสั่งขนมปัง
ขนมปังนูเทลล่ากล้วยของกรอบๆต้องจำกันไหม
กล้วย ตามธรรมเนียมอะก็ต้องจัง
อ๋อโอเคอ่ะต้มคนละคันแล้วก็จัง เขาไม่จังเหรออ๋อต้องจิ้มก่อนแล้วค่อยจัง ลืมอ่ะ
เหมือนเราไปแบบคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะไม่ได้เจอกันนานแล้วแบบคุยคนละภาษาปะ
ไม่รู้เรื่องจริงเออ กี่เดือนแล้วนะจัง ร้านนี้รักธรรมชาติ
ตัวร้านเป็นสไตล์มินิมอลเนาะ
ใช่
ตกแต่งสไตล์มินิมอลมินิมอลนะคะทุกคนจะเป็นโทน
โทนไม้
เป็นไม้แล้วก็โทนขาว
ขาวครีม
ขาวครีมน้ำตาล
แล้วก็มีบุกต้นไม้ด้วยเนาะเยอะเลยอ่ะ
วันนี้เรามีคอนเซ็ปต์ว่าอะไรเราจะมาถ่ายรูป คอนเซ็ปต์ว่าอะไรต้องถ่ายรูปเหมือนยาย่าด้วย
อย่าเลยอ่ะจริง
ถ่ายออกมาแล้วเป็นยาฆ่าย่า ยาย่าเหมือนกันแต่คนละย่า
ๆย่าไหนอะ
ของเขาจะเป็นยาย่ายังไงยอยอหญิงแต่เราจะเป็นยอยักษ์
ย่ายอน เออ
ไม่มียาด้วย มีแค่ย่า
ย่า
ทุกคนก็คือว่ากินเร็วมาก กิน เหมือนหิวอ่ะ เออ โบจะบอกว่าเมย์กินกาแฟ เมย์ไม่ได้เป็นผู้ชิมด้วยนะ
ดู skill ในการถ่ายรูป ไม่ช่วยนะเว้ย นี่แหละโบก็จะ ไม่เอาละตากล้องคนเก่า <laughs> มีตากล้องคนใหม่แล้ว
พูดจริงเหรอเราจะมีงานทำแล้วเหรอ
โอเคนะคะทุกคนสำหรับการรีวิววันนี้เราก็
ใช่แล้ว วันนี้
กินเสร็จอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็
รูปเยอะด้วย
<laughs> ได้ไหมยาย่า
มา
ก็สำหรับพิกัดร้านก็อยู่ซอยรัชดา 36 แยก 9 นะคะทุกคนอยู่หลังมอราชภัฏจันทร์เกษมเนาะ
ชรา 36 ใช่ 9 มาง่าย
ก็การเดินทางก็มายังไงนะ
นั่งรถมาละลงรัชดา36เนาะแล้วก็บอกพี่วินใช่ว่ามา
หน้าซอยจะมีวิน
ใช่หลังมอคาเฟ่เลยชื่อร้าน
ใช่บอกวินว่ามาหลังมอคาเฟ่เลยหรือว่าจะบอกว่าไปรัชดา36แยก9ก็ได้แล้วก็ร้านจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะทุกคนเป็นร้านมินิมอลมินิมอลตกแต่งสีขาวน่ารักน่ารัก
เอาแยก 9 ขวามือ ใช่แล้ว ต้นไม้เยอะ
หน้าร้านจะขายไอ้นี่กล้วยทอดอินโดนะคะทุกคน
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ลองเพราะว่าเขายังไม่ตั้งร้าน
โอเค ใช่ใช่ใช่เป็นร้านน่ารักทุกคนอยากให้ทุกคนมาถ้าว่างๆอยากมาชิมกาแฟมาชิมชาหรือว่ามากินหาขนมกิน
นอกเหนือจากกาแฟชาก็มีพวกอะไรนะ
อ๋อ ทางร้านเขาจะมีไอ้นี่
โกโก้ชาเย็น
อะไรนะที่เขาขายอะ
พวกอิสระอี
นมอะไรนะนมสดสตรอเบอรี่ที่ขายเป็นขวดอ่ะ
เออ ใช่
อันนี้โบก็ยังไม่ได้ชิม
ยังไม่ได้ลอง
เพราะว่ามาพี่เขาเพิ่งเปิดร้าน
หรือว่าเรามาเช้าไปวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> นั่นแหละก็ตามนี้ถ้าทุกคนอยากแวะมาก็แวะมาได้มาง่ายเดินทางสะดวกนะคะทุกคน
ได้เลย ใช่แล้ว
โอเคสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ EP หน้าโบจะพาไปนำเหนอร้านกาแฟที่ไหนอย่าลืมติดตามเราสองคนนะคะอาจจะเราสองคนหรือว่าจะเราคนเดียว
อีพิกหน้า โอลลี่ ต้องรอดู
<laughs> ก็รอดูสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย